สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมวัวแห่งโชคลาภนะคะ ของค่าย PG เหมือนเดิมไปดูกัน หน้าเกมนะคะ ไปดูตารางการจ่ายก่อน ตารางการจ่ายก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆลองไปศึกษากันดูกันได้นะ ไม่รู้ว่ามันเล่นควรจะเล่นประมาณไหน10หมุนล้างหน้านะเพื่อน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะขออนุญาตเป็นเทอร์โบนะ โดดเหรอ โดดเลยเหรอ เฮ้ย โดดได้เหรอเพื่อน <laughs> โดดเร็วเกิน โดดเร็วเกินไปมุ้ย เอาอะไร ตัวอะไรพี่ มาได้ไหม <gasps> เลยเฮีย มา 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 เฮ้ย โห มันมาไม่เต็มแถวอ่ะเพื่อน มาไม่เต็มแถวว่ะ หมุนไปก่อนนะ 30 50 เมื่อกี้เราเท่าไหร่ 50 หมุนนะเพื่อน ล้างไปก่อน คือถ้ามันเต็มกระดานแบบนี้ก็นะ <laughs> ถ้ามันเต็มกระดานก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ 300 มาก้อนแรก กำลังจะบอกว่าถ้ามันเต็มกระดานขนาดไหนนะ มันมาเลยวะ ไอ้วัวมันใจดีวะ ไอ้วัวมันใจดีวะเพื่อน เห็นว่ากดไปไม่กี่หมุนมันก็โดดให้เรานะ เลี้ยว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 มันหลอกว่าแล้วเชีย10หมุนเพื่อน เฮ้ย แล้วก็จะขออนุญาตเพิ่มเบ็ดนะ อีก4ค่ะ โอเค ขออนุญาตเพิ่มไปที่เบ็ดยี่ ขอกดเองก่อนนะ ขอกดล้างหน้าเองไปก่อนนะเพื่อน เบ็ด3ขอเบ็ด3นะ แต่ว่าเบ็ด3แห้งว่ะ เบ็ด3แห้งว่ะเพื่อน อ่ะ เบ็ด4เบ็ด4เปล่า หรือจะเบ็ด4เพื่อน ดอกนี้400เฮ้ย แล้วคูณ10เพื่อนเพื่อน ก้อนนี้ มันเต็มมาเยอะว่ะ หรือเบ็ด4เป็นของเรา หรือมันให้เบ็ด40ว่ะเพื่อน อยากได้ bet 50อะ แต่ว่า bet 40มันแตกดีว่ะเพื่อน มันแบบมันยังมีตัวให้เราอยู่ไง หลิวลิ้วลิ้ว อ่ะลอง bet 5นะเพื่อนนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ bet 50นะคะลองดู ว่าจะยังไง เฮ้ย bet 50ยิ่งกว่าเพื่อนเราจะลดไป bet 4เฮ้ย เฮ้ยได้มาเมื่อกี้หายไปแล้ว ได้มาเมื่อกี้หายไปแล้วนะ ได้มาเมื่อกี้หายไปแล้วนะ bet 5สูงไปปะ หรือ bet 5เราสูงไปมันไม่จ่ายเรา อือหือ อาจจะสูงไปนะเพื่อนอะ หรือเราสูงกว่านี้ได้ ลองดูก่อนนะ โอเคขออนุญาตกลับไปที่ bet 40นะเพื่อน80หมุนค่ะลุย มันมาแล้ว bet 40มันของเราหรือเปล่า มันจ่ายนะ bet 40มันจ่ายนะ ไม่รู้มันจะโดดให้เราอีกไหมเพื่อน เห็นบ้ามันจ่ายให้เรานะมันจะโดดไหมไม่โดดนะ คุณหลอกดาว หลิวเลี้ยวเลี้ยว ฉันว่า bet 40แตกดีกว่า bet 50นะเพื่อนมันโดดแล้วเพื่อน มันโดดแล้ว โดนหรือเปล่าโอ้โหไม่ อยากได้เต็มจอเพื่อนทำไง มันเลยว่ะเพื่อนโอ้โหมันเอานิดเดียวอีกแล้วหน่อยว่ะ มันไม่เต็มจอให้อ่ะ หรือรอบหน้ามันอาจจะเต็มก็ได้นะเพื่อน <laughs> มันหลอกเรา หลอกให้เราตายใจดีใจนะ มันหลอกอีกไหม มันหลอกเราเห็นไหมเพื่อน เราจะไปกันเร็วๆนะ เราจะไปกันเร็วๆนะ แต่ว่าเกมนี้ก็โอเคนะ แต่ไม่แนะนำสำหรับคนทุนน้อยละกัน คือทุนมาไม่เยอะน่า จะเสียหายเยอะอยู่นะ ถ้าสำหรับใครมีทุนหนาหน่อยก็ ลองมาเล่นได้นะคะ ต้องทุนหาหน่อยนะทุนน้อยนี่หมดแล้วนะ มาแนวนี้ โอเคขออนุญาตลงไปที่30บ้างนะคะ ขอลงบ้างนะขอลดลงบ้างนะ เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะเพื่อน โดดไหมเพื่อน ไม่โดดว่ะ เราจะรู้ได้ไงมันจะโดดตอนไหนมันสุ่มปะ คูณ10ไป 1,000 มันแจกรางวัลก้อนโตเยอะอยู่นะ บ่อยนะ มาบ่อยอยู่นะ ว่าไม่ได้นะ ริ้วริ้วริ้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วกันนะเพื่อนนะ ขอเป็น เบ็ด100 บาทนะ 30 หมุนลุย500นะเมื่อกี้ 17 หมุนสุดท้ายเพื่อน 10 หมุนสุดท้ายเพื่อน ไม่โดดว่ะ มันโกหกเราอีกละ 3 หมุนเพื่อน โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกมวัวนะ ก็สำหรับใครที่ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สำหรับเกมนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ